สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยังคงเดินหน้าพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆ เพื่อคนไทยอย่างต่อเนื่องสำหรับบริษัท Absolute Wellbeing Group จำกัด ผู้ผลิตแบรนด์ LISH ภายใต้การดูแลและบริหารงานโดย ซี อี โอ สาวมากความสามารถ คุณณัฐฐาพรอนุวงศ์ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ คว้ารางวัลคุณภาพยอดเยี่ยมอาเซียนครั้งที่ เก้า AEC Quality Award สองพันยี่สิบสาม ในโครงการส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานอาเซียน จากสภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทย ให้กับผลิตภัณฑ์ LISH Flora ไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองค่ะ
วันนี้นะคะก็ทาง LISH Flora นะคะมารับรางวัล AEC Quality Award ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ค่ะ จริงๆ LISH Flora เราเป็นผลิตภัณฑ์ซินไบโอติกนะคะ ที่รวมระหว่างโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของเรานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการลดปัญหาของพุงส่วนล่างหรือว่าพุงหมาน้อยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นปัญหาที่เจอมากเลยนะคะในคนไทยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของอาการแก้ท้องผูกแล้วก็กรดไหลย้อนร่วมด้วยค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วตัวนี้ทานง่ายมากค่ะ เพราะว่าเพียงฉีกซองเทใส่ปาก แล้วก็ดื่มน้ำตามรสชาติก็จะเป็นรสเบอร์รี่ค่ะ เป็นอ่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นจุดขายหนึ่งของเราเลยนะคะ ก็คือความเป็นรสชาติที่ทานง่ายค่ะ แล้วก็สามารถทานได้ทุกวันค่ะ จริงๆกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็เป็นกลุ่มที่รักสุขภาพ แล้วก็ต้องการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่างอ่าคนที่มีปัญหาเรื่องของพุงเนี่ย บางคนเนี่ยจำกัดอยู่แค่ในคนที่มีรูปร่างอ้วนเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงอย่างเราในวัยที่เป็น สามสิบ ขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วทุกคนค่ะ มีพุงส่วนล่างที่เรียกว่าพุงหมาน้อยทั้งนั้นเลยค่ะ จริงๆ feedback ลูกค้าเราดีมากเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ของเรานะคะ เราเป็นตัวของเฟิร์นเอง ขออนุญาตเล่าตัวเองก่อนนะคะ ของเราเนี่ยเฟิร์นเป็นนักโภชนบำบัดค่ะ แล้วซึ่งเราเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ด้านโภชนบำบัดมากว่า สิบ ปีค่ะ ซึ่งเราเอาประสบการณ์ตรงนี้นี่แหละค่ะ ในการที่เรามาพัฒนาสูตรด้วยตัวเอง จนได้พบกับจุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษค่ะ ที่เอ่อที่ใช้ใน LISH Flora ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการลดไขมันและลดส่วนเกินได้ค่ะ ซึ่งทำให้ลูกค้าของเราก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งแล้วว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็บวกกับทาง LISH Flora เองเราได้ทำงานวิจัยร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งก็เป็นงานวิจัยที่เราทำในคนไทยจริงๆ แล้วก็ตีพิมพ์ออกมาเป็นงานวิจัยทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็จะไปทำให้เอ่อลูกค้าของเรามีความเชื่อมั่นมากขึ้นไปอีกค่ะ ซึ่งตรง จริงๆตรงงานวิจัยนี้เราได้รับทุนจากทางสวทชด้วยนะคะ หรือว่าทาง ไอ แท็ก ค่ะ ซึ่งทุนจากทางสวทชนี้เนื่องจากว่าเขาคิดว่าเป็นนวัตกรรม เขาก็เลยสนับสนุนค่ะในเรื่องของการเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการลดพุงในคนไทยได้ค่ะ จริงๆแล้วเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายหลายช่องทางเลยค่ะ ก็จะเป็นช่องทางออนไลน์เป็นหลักค่ะ ก็จะมีทั้ง Facebook มี ไลน์ นะคะ แล้วก็มี ไลน์ Shopping ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีตัวแทนจัดจำหน่ายแล้วด้วยค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเราก็ plan ที่เราจะรับตัวแทนจัดจำหน่ายเพิ่มค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแผนหลักของปีนี้เลย ซึ่งเราใช้เวลาในการเตรียมการกว่า สาม ปีเลยค่ะ ในเรื่องของการวางแผนให้กับทางตัวแทนจัดจำหน่ายค่ะใช่ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วของตัวแทนของเรานะคะ อย่างที่บอกว่าเราใช้ในเวลาในการพัฒนาในเรื่องของความน่าเชื่อถือของตัวสินค้าเรา ทั้งเรื่องของการทำวิจัยนะคะในคนไทย ซึ่งทำให้โปรไบโอติกของเรานะคะ ลูกค้าชื่นชอบ แล้วก็ประทับใจในผลลัพธ์เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณภาพสินค้าทำให้ตัวแทนของเราขายได้ง่ายขึ้น บวกกับทางระบบหลังบ้านของเรานะคะ ที่เราพัฒนามาเป็นปีเลยค่ะ ในเรื่องของการวางระบบช่วยขายให้ตัวแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ sales page การทำ sales material ต่างๆ หรือว่าเครื่องมือช่วยขายนะคะ รวมไปถึงคอร์สการสอนนะคะสำหรับตัวแทนมือใหม่ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์การขายมาก่อนนะคะ เราก็จะมีคอร์สการสั่งการสอนการขายแบบจัดเต็มค่ะ ก็จะมีทั้งเรื่องของคอร์สการทำการตลาดของตัวแทนนะคะ แล้วก็คอร์สการปิดการขายให้กับตัวแทนได้ค่ะ ในเรื่องของราคานะคะ เราจะมีกฎระเบียบที่ออกมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วค่ะ ในเรื่องของการช่องทางการจัดจำหน่ายของตัวแทนนะคะ รวมไปถึงเรื่องของราคาที่ตั้งต้นมาที่ของบริษัทค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราแนะนำให้ตัวแทนเปิดบิลขั้นต่ำก่อนค่ะ เราจะไม่แนะนำให้ตัวแทนเนี่ยสต็อกสินค้าในปริมาณที่สูงในล็อตเดียว เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวแทนรับภาระเยอะในเรื่องของการสต็อกสินค้าในราคาที่สูงค่ะค่ะ จริงๆแล้วของเฟิร์นเองนะคะ ด้วยความที่เราทำธุรกิจออนไลน์มานะ เราก็ทำหลายแบรนด์ค่ะ อย่าง LISH Flora ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เฟิร์นต้องบอกว่าเราใช้ passion ส่วนตัวค่อนข้างเยอะ ถ้าถามในทีมงานเนี่ย ทีมงานเขาจะรู้เลยว่าเราค่อนข้างมี passion ในเรื่องของการทำตัวนี้มาก เพราะว่าด้วยความที่เราจบมาเป็นนักกำหนดอาหารนะคะ เราไม่ได้มีความเชื่อเรื่องของอาหารเสริมเลย แต่โปรไบโอติกนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นเชื่อมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วนะคะทำให้เราเชื่อมั่นว่าเรากำลังทำผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้สุขภาพของคนไทยดีขึ้นได้ แล้วก็บวกกับที่เราอยู่ในวงการของสุขภาพมานะคะทำให้ผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นของเฟิร์นก็อยู่ในวงของสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งอีกรางวัลหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นรางวัลในเรื่องของ Smart Watch นะคะ ที่เป็น Smart Watch ดูแลเรื่องสุขภาพโดยตรงแบรนด์ H-Care ค่ะ แน่นอนค่ะ ก็วันปีนี้นะคะ เราก็ plan ที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ อย่างตัวเซรั่มผมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของผู้หญิงเหมือนกันที่ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของผมที่ร่วงลงนะจากอายุที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งจะออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นี่เองค่ะ เพราะว่าต้องเราต้องการเพิ่มผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ตัวแทนของเราขายง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่อันนี้แอบบอกนะคะ ก็จะไปช่วยในเรื่องของลดผมร่วงกระตุ้นผมขึ้นใหม่แล้วก็ชะลอผมหงอกได้ค่ะค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ทางช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ แล้วก็ช่องทางติดต่อของเราส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทาง Facebook นะคะ ทาง ไลน์ นะคะ Facebook ชื่อว่า LISH Thailand นะคะ และทาง ไลน์ ก็ at lish ได้เลยนะคะ at lish นะคะ หรือติดต่อกับตัวแทนจัดจำหน่ายของเราได้เลยค่ะ ค่ะก็ยังไงจริงๆแล้วเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะคนยังอยากให้คนไทยทุกคนนะคะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะเพราะยังไงการลงทุนในสุขภาพยังไงเราก็ไม่ขาดทุนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ